สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาถ่าย Toyota Hilux Rn 25 นะครับ เป็นช่วงยาวนะครับ 5 ขอ จะดูรอบๆคันนะครับ ดูรอบๆคันเนาะ นี่คันนี้ก็จะเป็นรถคันสีแดงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็รถคันนี้ ปี 2520 อ่ะ พศนะ 2520 ก็แก่มากแล้ว ถ้าเป็นคนก็ 40 กว่าละ40 43 ปี ก็ปกติแล้วมันจะเป็นเครื่อง 12R ของ Toyota ครับ เป็นเครื่องคาบูเบนซินแล้วแต่นี้เขาวางมาใหม่ เป็นเครื่อง Isuzu นะครับ 190C 5 เกียร์ด้วย เนาะเป็นเครื่องดีเซลนะครับ เครื่องดีเซล ลงเล่มแล้วเรียบร้อยด้วยครับ จดทะเบียนเรียบร้อยด้วยเนาะ จังหน้ากันชนแล้วก็ยังอยู่ครบ แล้วก็ ชุดแอร์ก็มี ชุดแอร์มีครบหมดเลย แต่ว่าแอร์นี่ผมไม่ได้ทำให้นะครับ แต่ว่าถ้าจะขอให้ทำเพิ่มเติมก็ สั่งให้ทำได้นะครับ สั่งให้ทำเพิ่มได้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ไฟหน้ายังใสอยู่เลย อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ มันก็มีร่องมีรอยบ้างนะ มันเหมือน เราจะบอกไงเดียแสงมันมาฝั่งขวาเยอะ เนี่ย มันจะเหมือนตายายแกเอา อะไรอะ แปรงอะ แปรงที่เป็นแปรงทาสีแล้วแกเอาสีน้ำมันลูบอะลูบทั้งคันเลยนะ เนี่ยมันก็เลยดูแบบเหมือนมีรอยแปรงอะไรเงี้ยแต่ว่าบาง ตัวถังบางอ่ะดูภายในคันนี้กระจกไฟฟ้าด้วยนะ เป็นกระจกไฟฟ้าฝั่งขวา นี่บานนึงเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ก็จะมีเบาะผนังคาดฝั่งนี้ เนาะภายในก็ยังสภาพโอเคอยู่อะรถ40 กว่าปี อ่ะเดี๋ยวเวลาสตาร์ทดึงตรงนี้ก่อน แล้วก็ เปิดตรงนี้สวิตช์ พอเราเปิดสวิตช์เสร็จปุ๊บเราก็ดับสวิตช์ พอดับสวิตช์เสร็จปุ๊บเราก็สตาร์ทเลย ติดละ มีไฟพามาไฟพามาก็ติด ไฟหน้าก็ติด ที่ปัดน้ำฝนก็ใช้ได้เนาะ ที่ปัดน้ำฝนใช้ได้เรือนไมล์ใช้ได้ด้วยเกจความร้อนก็ใช้ได้ด้วย เกจน้ำมันก็ใช้ได้ด้วยแต่ก็ดัง นี่มีกระจกไฟฟ้าฝั่งขวาบานเดียวนะ ทำไมแกไม่ทำฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายเป็นมือหมุนทำแค่ฝั่งขวา อ่ะ ผมให้ดูหม้อน้ำนะ ดูแบบช้าๆชัดๆนะชัดเจนเลยนะ น้ำไม่ดันนะครับ ไม่มีฟองอากาศเลยเห็นไหม ดู เครื่องไม่ดันเลยนะ เห็นป่ะ เห็นป่ะ ไอ ส้มไม่ดังไม่ไอ ไฟหน้าติด ไฟเลี้ยวพามาติด เราไปดูควัน ดูว่าควันมันไหลไหม นี่ อันนี้ก็จะมีไอควันนิดนึง นี่ มองในกล้องไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมนะผมเห็นนะ เป็นไอมั่งนะ ไฟท้ายอะไรก็ติดเนาะ ฝาท้ายอะไรก็เปิดได้กระจก ยังใสอยู่เลยอะ ใสมาก ขอบยางเลยใช้ โอเคอยู่ขอบยางกระจกข้างหน้า แต่เรามีตรงนี้เก่าบ้างนะนี่ ใช้ได้ ราคาบ้านๆนะครับราคาบ้านๆโอ้ยมันถึงอะไรอย่างเงี้ย โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตดับเครื่องก่อนเนาะ นี่แล้วดับเครื่องเราก็ปิดตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็มันจะมีโชคตรงนี้นี่เห็นไหม โชคตรงนี้ปั๊บแล้วก็ปิด ประตู มี ตกนิดนึง เดี๋ยวดูนะ เนี่ยประมาณเนี้ยฝั่งขวา ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย อัดยาวๆเลยนะ ฝั่งซ้าย บอกไม่ถูกอ่ะมันนิดเดียวอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อน โอ้ย ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ